คุยกันต่อค่ะข่าวค้นรับอรุณนะคะก็คุยให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องที่รัฐบาลจะสนับสนุนเกษตรกร
ค่ะ
ต้องยอมรับนะใครเป็นหนี้เนี่ยไม่ว่าจะหนี้เกิดจากอะไรก็แล้วแต่มันไม่สบายใจอ่ะ
มันไม่มีความสุขนะคะเขาก็เลยใช้มาตรา
เออ
สี่สิบสี่ มาแยกหนี้ดีหนี้เสียของเกษตรกรแล้วจะเอาไอ้หนี้เสียทั้งหลายเนี่ยขายให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ไทยหรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพของสถาบันการเงินและธนาคารพาณิชย์ให้แยกออกไปเป็นก้อนๆแล้วก็มาดูอีกก้อนหนึ่งที่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้พวกนี้เนี่ยก็จะมาช่วยกันจัดการและบรรเทาเบาบางภาระของเกษตรกรนะคะ
ค่ะ เออใช่ ซึ่งรองนายกสมคิดท่านบอกว่าหลังจากที่ขายสินทรัพย์ด้อยคุณภาพไปแล้วเนี่ยก็จะน่าจะเหลือยอดหนี้หักไปตัดไปตัดมาอะไรเนี่ยนะประมาณโอ้เก้าเกือบเก้าแสนกว่าล้านนะปาล์มเอ้ยแล้วก็ถ้ามีการจัดตั้งกองทุนเพื่อการฟื้นฟูหนี้สินเกษตรกรหลังจากแยกหนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะมีการตัดหนี้ศูนย์ที่สะสมมานานใครค้างธกสก็จะเคลียร์ให้หมดเลยนะคะ
เก้า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าไปดูว่า สภาวะความเป็นอยู่ของเกษตรกรเป็นยังไง ข้อมูลบอกว่าหนึ่งครอบครัวรายได้ต่อหัวต่อปีเนี่ยประมาณแค่ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเอง แล้วถ้าเอามาหารสามเนี่ย
ค่ะ
รายได้ต่อเดือนเนี่ยคนละไม่เกิน สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นโอ้โหต้นทุนชีวิตเขาแบบแร้นแค้นมากนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากก่อนหน้านี้ที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนให้ความช่วยเหลือนะเราขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าการลงทะเบียนคนจนเนี่ยนะคะมีคนมาลงประมาณ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น คน ตีเป็นเงินประมาณ สามแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แล้วโฟกัสกรุ๊ปว่าเราจะไปช่วยใครท่านรองนายกก็เลยบอกว่านี่แหละ
ค่ะ
เฟสแรกทำอันนี้ก่อน
ค่ะบอกว่าถ้าเกิดยังไม่ไปช่วยเกษตรกรตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยเอ่ยอะไรเอ่ย มันก็จะบานไปเรื่อยๆไง่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ
ใช แล้วถ้าไม่แก้หนี้รับรองว่าถ้าไม่เริ่มจากจุดนี้ก็จะไปแก้ปัญหาอื่นลำบากท่านว่าอย่างนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะมาดูยอดการใช้จ่ายบัตรเครดิตหน่อยรูดปื๊ดเนี่ยที่พี่เค้กถนัดเนี่ยนะคะสนุกจังเลย
ค่ะ รูดมีความสุขมากตอนรูด
ตอนสุกตอนเซ็นเนี่ย
แล้วตอนบินมาล่ะตอนบิน
อ๋อ ปวดหัว
อยากจะหนีไปเลย
รู้ไหมว่าเขาใช้การรูดบัตรเครดิตเนี่ยไปกับสินค้าอะไรมากที่สุด
อืมเอออยากรู้
เออหนึ่งคือยา
เหรอ
สองคือความสวยงามจ้า
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าปีที่ผ่านมามียอดค่าใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตสำหรับสองเรื่องนี้นะแสนล้านอ่ะหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมการใช้จ่ายบัตรเครดิตเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าคนเราสนใจสุขภาพเนาะ
ครับ
เรื่องสวยนี่ไม่มีใครยอม
ไม่ยอมฮะ
ค่ะ เพราะเขาชอบมีโปรโมชั่นร่วมกับบัตรเครดิตไงเออก็
อ่านั่นไงเห็นนะ
ก็เลยรูดไป
แล้วก็มันเป็นยุคของ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องเข้าไปสถานความงาม
ค่ะ ทำทำไมต้องเข้าเพราะว่าเดี๋ยวอัพรูปในโซเชียลแล้วหน้าไม่ใสตีนกาเด้งเนี่ยไม่ได
ใช้โปรแกรมแอปแต่งไม่ได้เหรอ
้ มันต้องสวยจริงด้วยเพราะเดี๋ยวเห็นในเฟซบุ๊ก
อ๋อ
มาเจอหน้าจริงมันไม่ได้
เดี๋ยวผิดหวัง เดี๋ยวคนดูผิดหวัง
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นยาเนาะ ยารักษาโรค
ค่ะ
เออ
ยาบำรุงผิว หรือว่าเกี่ยวข้องกับความงาม
ค่ะ
ใช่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 เออสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ต่างๆนานามากมายนะครับ แต่ อืม แต่เราสองคนนี้ไม่ค่อยรู้ด้านนี้นะ
ไม่มี ไม่มี
รู้ในด้านการเดินทาง
เรารู้ด้านเดินทางท่องเที่ยวซะมากกว่านะฮะ
เออเราจะออกแนวนั้นอ่า
เน้นแนวถึกนะฮะ
บันเทิงวันนี้ต้องไปไหนคะ
ไปชมคอนเสิร์ตกัน แต่ว่าคอนเสิร์ตยังไม่เกิดขึ้นกำลังจะมีนะครับใครที่เป็นแฟนเพลงของนักดนตรี
ค่ะ
นักแต่งเพลงในตำนานอย่างคุณเต๋อเรวัตพร้อมกับโปรดิวเซอร์คู่ใจอย่างคุณโอมชาตรี เตรียมพร้อมกันให้ดีเลยกับคอนเสิร์ตใหญ่ส่งท้ายปี โอมชาตรีไลฟ์ สองพันสิบหก เรวัต Forever นะครับ เพื่อรำลึกครบรอบ ยี่สิบ ปีการจากไปของคุณเรวัตพุทธินันท์ที่ผลงานของเขายังอยู่ในใจของแฟนเพลงและคนดนตรี ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นเล็กนะครับ
ใช่
งานนี้เรียกว่าเป็นการรวมพลคนดนตรีคุณภาพอย่างแท้จริง เพื่อมาถ่ายทอดบทเพลงดังในอดีตจากอัลบั้ม Alive ของคุณเต๋อเรวัตด้านคุณโอมชาตรีนะครับเจ้าของไอเดียที่รวมพลศิลปินที่รักคุณเต๋อก็บอกว่าตั้งใจอย่างมากที่จะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้น เพราะรู้สึกว่าการจากไป ยี่สิบ ปีของพี่เต๋อไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าพวกเราเนี่ยห่างกันเลยครับ
ผมเรียกว่าได้วาระอันเหมาะมากกว่านะครับด้วยจริงๆถ้าเกิดการทำงานของพี่เต๋อจริงๆมันต้องทำให้ใหญ่มากๆไปเลยซึ่งผมคิดว่าด้วยกำลังของเราเนี่ยก็อาจจะไปไม่ถึง แต่คราวนี้ ด้วยความที่ผมก็ยังทำคอนเสิร์ตของตัวเองอยู่ตลอดนะครับเนี่ยปีนี้ก็คิดว่าก็อยากจะมีคอนเสิร์ตที่เราได้นำเสนองานที่เราภาคภูมิใจ ปีนี้ครบรอบที่พี่เต๋อจากไป ยี่สิบ ปีนะครับก็ ผมก็เลยปรึกษาผู้ใหญ่ทาง จี เอ็ม เอ็ม เนี่ยเขาบอกว่าโอเคก็ยังไม่ยังไม่ได้มีใครทำอะไรตอนนี้ผมก็เลยว่าโอเคก็อันนี้ก็ขออนุญาต ทำโปรเจกต์นี้ตัวแก่นของงานก็เป็นงานนำการนำงาน Rearrange Alive ที่พี่เต๋อเป็นคนเป็น Executive Producer ก็ร้องใหม่ไว้เองแต่ที่เราก็มีการเผยแพร่ไปใน box set นะครับประมาณสักสิบปีเก้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ย แต่ไม่เคยนำออกมาเผยเผยแพร่แบบในวงกว้างนะผมคิดว่าเราก็นำเอางาน Rearrange นี้ที่พี่เต๋อเป็นคน ลงมือทำด้วยตัวเองร่วมกับผมนะครับเอามาเล่นให้คนได้ได้รู้จัก ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดประสงค์ที่พี่เต๋ออยาก
สำหรับศิลปินที่จะมาร่วมแจมบนเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณคริสติน่าอากิล่าโบสุนิตา
ค่ะ
สแตม สิงโตนำโชค อี ซี ที นะฮะ อี ที ซี ขออภัยครับ วงทีโบน ป๊อปโมเดิร์นด็อกนะครับสุรศรีอิทธิกุลอัมพลลำพูน ศักดาอินคาก็มา พัชชา
อื
เอ เอฟ สอง คุณหนึ่งจักรวาล
ม
บีพีรพัฒน์ว่าเยอะมากนะครับผู้ที่สนใจนะครับ
โอ้
สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ คอนเสิร์ตจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ ที่รอยัลพารากอนฮอลล์ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนนะฮะ ส่วนใครที่จะชมมาประเพณีก็ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เช่นเดียวกัน
ค่ะ
อ๋อที่เดียวเลย
เออ ต้องขายของของตัวเองด้วย
ใช่ อย่าลืมน้องๆนักศึกษานะคะโชว์บัตร
เออได้ได้ลดราคา
นักศึกษา บัตรพันห้าเหลือแปดร้อย
ครับส่วนประชาชนทั่วไปแฟนข่าวเนชั่นทีวีลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรอบวันนี้ และก็รอบวันพรุ่งนี้รอบทุ่มครึ่งนะครับมาที่เรื่องราวของคุณตั๊กกันบ้างตั๊กนภัสรันมิถิลโรจน์หรือว่าพี่ตั๊กพี่ตั๊ก
ค่ะ
ตักตักตักอ๋
ป๊อกของเราเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่
อ๋อ
อสา
า
หนุ่ม
มีคุณป๊อก
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ
เออเปลี่ยนชื่อ
เออเลยงงเลย
<laughs> เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพี่ตั๊กนภัสรันนะครับล่าสุดก็เดินทางมาที่เนชั่นทีวีของเรานี่แหละมาโปรโมทละครเรื่องใหม่หัวใจและไกปืนนะครับโดยพี่ตั๊กเนี่ยควบทำสามหน้าที่ผู้จัดผู้กำกับและก็นักแสดงด้วยนะครับโดยมีภรรยาสุดที่รักอย่างคุณป๊อกปิยธิดาช่วยทำหน้าที่เป็น acting coach ให้กับเหล่าบรรดาแสดงหน้าใหม่นะครับแล้วก็คุยเรื่องของงานนี่แหละว่าพี่เป็นยังไงบ้างพี่เขาบอกวินตรงนี้งานยุ่งงานเยอะมากก็เรื่องงานก็ไม่สำคัญในเรื่องความรักก็ถามเรื่องความรักกับพี่ป๊อกเป็นยังไงบ้างพี่ตั๊กก็บอกว่าก็
อืม
happy มีความสุขดีแต่ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่พร้อมที่จะมีทายาทเป็นของตัวเองนะครับขอเลี้ยงหลานไปก่อนก็มีความสุขดีอยู่แล้วอีกหนึ่งเรื่องเรื่องที่พี่ตั๊กเนี่ยชอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์และตัวเองก็ไป
อืม อ๋
ค่ะ
ซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาขี่ได้สี่ปีละ
อ ค่ะ
พูดติดตลกบอกว่าสี่ปีที่ผ่านมาพี่ป๊อกซ้อนครั้งเดียว <laughs> พี่ป๊อกซ้อนครั้งเดียวเพราะว่าพี่ป๊อกเนี่ยไม่ถนัดซ้อนมอเตอร์ไซค์นะฮะแต่ก็มีการสั่งห้ามบอกว่าถึงฉันจะไม่ได้ซ้อน
เออ เออก็ห้ามซ้อนคนอื่น
ก็ห้ามผู้หญิงคนอื่นมานั่งซ้อนนะฮะอ่ะไปฟัง
เออ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เสียงของพี่ พี่ตั๊กครับ
พี่ป๊อกไม่ซ้อนพี่ป๊อกตั้งแต่ซื้อมอเตอร์ไซค์มาสี่ปีป๊อกซ้อนครั้งเดียว ครั้งเดียวเลยแล้วก็บอกว่าห้ามใครซ้อนแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรมากยังไม่เปลี่ยนขอยืนยันคำเดิมครับว่าก็ยังเลี้ยงหลานอยู่แล้วก็เราคุยกันยังคุยกันอยู่ค่ะเรื่องอยากมีลูกไหมถามจริงๆซึ่งตรงนี้เราก็ตรงตอบว่าไม่ตอนนี้เรา happy กับการที่เราได้ดูแลดูแลหลานของเรา ทั้งสองคนทางฝั่งเขาทั้งสองคนฝั่งผมแล้วผมสามารถจะดูแลได้คือเวลาเราน้อย บางทีการที่เรามีลูกเราก็ไม่คิดว่าเราจะให้เวลาลูกได้มากแต่ถ้าเกิดอย่างหลานเนี่ยเรายังสามารถ กลับมามาแชร์ประสบการณ์ให้เขาฟังกลับมาแชร์สิ่งดีๆให้เขาหรือหาอะไรที่เขาดีๆให้เขาเพื่อตัวเขาเองอนาคตผมเชื่อว่าอันนั้นมันทำให้สังคมมันเจริญได้ด้วยตัวเขาอะเราเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาเติบโตไปทางที่ดีของสังคมได้ดีกว่า
อืมก็ตอนนี้ขอเลี้ยงหลานไปก่อนนะครับ
อ๋อมีหลาน
เรื่องงานก็เรื่องความรักก็ไปได้สวยนะครับพร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยห้ามคุณป๊อกเล่นละครเพราะว่าตอนนี้งานละครพี่ป๊อกก็เยอะเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าถือว่าสิ่งเนี้ยไอ้เรื่องของงานละครเนี่ยตัวของพี่ตั๊กเองก็รักการละครด้วยตัวของคุณป๊อกเองก็รักงานละครด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่เราสองคนรักนะครับแถมตอนนี้คุณป๊อกก็กำลังเห่อกับการเรียนทำอาหารหลังจากที่ก่อนหน้านี้จบหลักสูตรเบเกอรี่และขนมไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
นะไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะเห็นทั้งคู่เนี่ยเปิดร้านอาหารก็เป็นได้
เพราะว่าคุณตั๊กก็ทำกับข้าวเก่ง
ใช่
โอ้ตายละ
เอ
เขามีรายการทำ
เหมาะกันมากเลยคู่เนี้ย
อ
กับข้าวอะไรเงี้ยสนุกจะตาย
ออกเออเขาออกทีวีเขาทำอะไรน่ากินไปหมดเลยอ่ะ
เขาหั่นเขาสับ
แล้วสัมภาษณ์พี่ตั๊กพี่ตั๊กเป็นคนนั้นที่น่ารักมากแบบ แบบพูดสบายๆใช่นะครับ
กันเอง
แล้วก็บอกว่าเรื่องของลูกเนี่ยขอขอไว้ก่อนเลย คือเคยคุยกันนะ คุยตลอดแหละว่าอาจจะมีกันไหมจะมีกันไหมบอกอืมไม่ไม่ดีกว่า ขอเลี้ยงหลานดีกว่า
พร้อมพร้อมแล้วก็มาเองแหละนะเออ
เออ
แต่เราชอบทั้งสองคนฝีมือการแสดงเจ๋งมาก
เยี่ยมมากครับ
อืม
นี่คือข่าวข้นบันเทิงสำหรับเช้าวันนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ พักกันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้ามาติดตามเอ่อเรื่องของคนสำคัญของเราในวันนี้เนี่ยการประชุมสุดยอดความร่วมมือเอเชียนะคะหรือว่า เอ ซี ดี ครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียด
ค่ะ